ฮึบ สุดยอดครับ เอาครับยังไงจำเจ้า ฮึบ
ไป ไป ไอ้มันกินจะผ่าตายอ่ะ
อ่า สูตรเด็ด ฮึบนี่ สุดยอด เอาเอา ฮึบอุ้ยนะครับนี่ ฮึบนี่ สุดยอดครับแซ่บมันยัง โอ้คำเขา ฮึบ
เดี๋ยวผม
กินสามคำอิ่มเลยครับเนี่ย คำเขานี่ ฮึบเออ คำเขา ถ้ามันคุยป้นนี่ก็ บกที่เด้อเครื่องถ้วยนะครับ คำเขาใหญ่เลย <laughs> ฮะ นี่ครับ สุดยอดนุ่มๆครับ แซ่บอยู่เนาะอาเทียเนาะ ที่เด็ดเลยครับ
อย่าดูครับ
เอาไปเฮ็ดเอานะครับเด้อหมักซอสเกาหลี เนื้อซี่โครงต้องเนื้อซี่โครงครับติดมันแซ่บ ฮึบ ฮึบนี่ นะ หรือจะปั๊บนี่ กินแต่เสียบพะโล้ข้างงาน นะ เบิ้ล ฮึบ โอ้เจียวครับ สุดยอดความลำความใบมะกรูด เอาเฮ้ยจุ๊บ สุดยอดครับ ข้าวเหนียวห่อนๆครับ แจ่วเพียคมๆนะครับครับเนื้อซี่โครงครับ ซี่โครงย่างครับ สุดยอด อย่างไม่ไม่ห่อนๆแซ่บครับพี่น้องครับ ครับบรรยากาศฝนตกลิ้น ครับอันบักสองสาวครับเข้ากันดีครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ ฝากกับพี่กับน้องไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อมีโอกาส หน้าฟ้าไม่เฮ็ดคลิปไม่เบิ่งอีกครับ คลิปนี้ก็
เยอะๆอยู่นะ
นะ
เราแบบ
เออเนาะ กลับมาครับนี่ครับโอ้สีล่ากับบอยเฮล่านะ อีกสักคำหนึ่ง ยึบฮึบนี่โอ้ นี่ครับ โอ้อะ สุดท้ายท้ายสุดสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
เออคำคมจังหวัดด้วย
หากจะมาก้นหน้าตาดี
อ่า
สานีเอาเอาพวกนี้ไปสีกันเนาะ
เดี๋ยวไป
หรือ หรือใจนอกต้องการ
อ่า
อาทีให้ก็ได้
เดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ